สวัสดีครับไอเจตมชีครับมื้อนี้กะผมกะเดินทางมา ดอนตาลครับโอ้ยรถโดดรถโดดครับรถโดด เบิ่งนะครับมันทางบ่ดีเลยครับรถโดดรถโดดครับ เบิ่งนะครับเด้อรถมันคือโดดจึ้ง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 อย่างสิครับ ทางบ่ค่อยดีเลยครับรถโดดรถโดดอ้าว ทางกำลังสั่งใหม่กำลังถึงแล้วครับ โอ้ยรถโดดอีกแล้วครับ เจอรถโดดครับ โอ้ยรถโดดเลยครับรถโดดเลย อันทางถนนเส้นนี้อยู่เส้นดอนตาลนะครับผม ดอนตาล ดอนตาลหน้าคำน้อยครับ อ้าว ลบเด้อลบเด้อลบเด้อหมาน้อยหมาน้อยลบแม่ลบแม่ลบแม่ ลบทำแม่อ้าวครับผมกำลังผ่านแหละเนาะโอ้ย รถโดดทางกระบดีครับเส้นนี้ครับ ทางถนนเส้นดอนตาลหน้าคำน้อยครับผม ครับ สวัสดีครับ